ก็ปีล่าสุดครับพี่น็อตเราปิดไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทใช่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยขายไปที่ไหนบ้างในต่างประเทศ
ในเอเชียนะฮะคือโดยสักสิบกว่าประเทศ
อือ
เวลาคุยกับลูกค้าลูกค้าทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าบ้านมะขามเนี่ยทำอะไรก็อร่อย
เนี่ยมันต้องใช้มะขามเยอะขนาดไหน
ที่มากที่สุดเลยเราใช้ถึง สามพัน ตัน วัตถุดิบมะขามเนี่ยต้องใช้ความพิถีพิถันในการแบบจัดการมากๆใช้คนมาช่วยทำงานเยอะคือผมเรียกว่าเป็นงานคราฟต์เลยเหมือนเป็นงานศิลปะเลย
ครับ ครับ อ๋อ
อีกวันหนึ่งอาจารย์ก็จะถามว่าธนนท์เธอไปไหนมาอะไรเงี้ยบอกผมไปส่งของมาครับ
ครับ อืม
เออก็ไปเล่าให้แม่ฟังแบบนี้นะแม่ก็บอกเธอจะไปบอกครูแบบนั้นทำไมอายเพื่อนๆอายครูอย่าให้เขารู้สิว่า
ไปช่วยคุณพ่อแม่ทำงาน อืม เราทำอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออบ้านมะขามเนี่ยจะต้องออกไปสู่ตลาดโลกให้ได้ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งไม่ว่าสินค้าใดสินค้าหนึ่งแต่ต้องมีมะขามเป็นส่วนประกอบ
อืม
อายุน้อยร้อยล้านขอพาไปพบกับแบรนด์บ้านมะขาม พัฒนาต่อยอดผลิตผลท้องถิ่นของดีของเด่นจังหวัดเพชรบูรณ์ สู่ผลิตภัณฑ์มะขามกว่า หนึ่งร้อย SKU จากโรงงานในครัวเรือน สู่โรงงานมาตรฐานส่งออกกว่า หนึ่งร้อย ไร่ ธุรกิจที่ดำเนินมาดี ตั้งแต่รุ่นแรก แต่ได้การส่งเสริมยอดขายให้พุ่งยิ่งขึ้น ด้วยทายาทรุ่น สอง สู่การเติบโตในตลาดต่างประเทศ ปิดยอดขายปี หกห้า เกือบ สามร้อย ล้านบาท และยังกระจายรายได้ให้เกษตรกรบ้านเกิดกว่าปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาท
สวัสดีครับคุณเต้นครับคุณผู้ชมครับแล้วเนี่ยครับคุณเต้นนะครับทายาทรุ่นที่สองของบ้านมะขามนะครับผมก่อนอื่นต้องถามคุณเต้นก่อนเลยว่าคุณเต้นเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
สวัสดีครับ ปีนี้ก็สามสิบห้าแล้วครับ
สามสิบห้านะครับเข้ามาบริหารบ้านมะขามเนี่ยกี่ปีละ
ครับ สิบปีได้ครับ
สิบปีแล้วนะครับผมซึ่งต่อยอดจากคุณพ่อคุณแม่ที่ทำมาตั้งแต่แรกใช่ไหมครับผม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ขอถามรายได้ล่าสุดนะครับปีล่าสุดของบ้านมะขามเนี่ยสามารถทำรายได้ได้ขนาดไหนครับผม
ก็ปีล่าสุดครับพี่น็อตเราปิดไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
สองร้อยเจ็ดสิบล้านบาทขายที่ไหนบ้างเนี่ยอ่า
นะครับ ครับผมคือเราก็จะอยู่ตามร้านสะดวกซื้อ
โมเดิร์นเทรดสะดวกซื้อทั้งหมดเลย
ใช่ร้านของชำไปจนถึงห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
เฉพาะบ้านมะขามอย่างเดียวเนี่ยมีสินค้าที่ทำจากมะขามทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ชนิด
ร้อยกว่า เอสเคยู
ร้อยกว่า
ใช่ครับ
ปัจจุบันเนี่ยขายไปที่ไหนบ้างในต่างประเทศ
สิบกว่าประเทศคือโดยหลักๆก็จะมีญี่ปุ่นจีนไต้หวันฮ่องกงอย่างนี้นะฮะแล้วก็เวียดนามที่เยอะเลยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านในแถบแบบอาเซียนพวกนี้นะฮะเราก็ยังมีส่งไปที่ตะวันออกกลาง
ครับ ครับ อืม ครับ
ชาติอาหรับอะไรพวกนี้แล้วก็
เขาก็ชอบกินมะขามบ้านเราเนี่ยนะ
เขาชอบมะขามเปรี้ยวฮะ
อ๋อเหรอเออ
ใช่เอาไปทำอาหารหรือเป็นเครื่องดื่มด้วยประมาณนี้ครับ
ครับผม สัดส่วนการตลาดระหว่างต่างประเทศกับในประเทศเนี่ยสัดส่วนเป็นยังไงบ้างครับ
ด้วยความที่เราแบบโตในประเทศเป็นหลักใช่ไหมฮะเราก็จะขายสัดส่วนในประเทศสักเยอะสักประมาณ
ครับ
แปดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นส่งออกครับ
ครับผม
ก็เราก็มีแผนที่จะเพิ่มสัดส่วนยอดขายในต่างประเทศให้ได้สัก
ต่างประเทศ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการทำงานอยู่
ในปีหน้าอย่างเงี้ยฮะ ใช่ครับใช่
จุดเด่นของบ้านมะขามที่ถูกอกถูกใจผู้บริโภคทั้งหลายแหล่มันคืออะไรบ้างครับ
เวลาคุยกับลูกค้าลูกค้าทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าบ้านมะขามเนี่ยทำอะไรก็อร่อย อร่อยหมดเลย แล้วก็คุณภาพดีเวลาทานก็สบายใจแบบไว้วางใจได้ สินค้าที่มีความหลากหลายครอบคลุมมีมีหลายรายการมาก ลูกค้าตั้งแต่วัยรุ่นยันผู้สูงอายุเลยก็สามารถทานได้เวลาลูกค้าซื้อฝากเนี่ยแบรนด์เดียวก็จะฝากได้ทั้งบ้านเลย
อืม อ๋อมีทุกรสชาติที่คุณพอใจเลย
ใช่
มีให้ครบเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ขายปีละสองร้อยสามร้อยล้านเนี่ยมันต้องใช้มะขามเยอะขนาดไหน
ที่มากที่สุดเลยเราใช้ถึง สามพัน ตัน
สามพัน ตันไปเอามาจากไหน
สามพันตัน
สามพัน ตันมะขามเนี่ย
ถ้าเป็นมะขามหวานเนี่ยต้องแน่นอนว่าต้องเพชรบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น็อตเพราะว่าอร่อยที่สุดจะอยู่ที่นี่
ครับผม
ต่างประเทศก็ไม่มีนะฮะ
เออ อ่าเออใช่
แล้วในจังหวัดอื่นๆก็อาจจะรสชาติอาจจะ drop ลงนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ของเพชรบูรณ์เท่านั้นฮะ
ครับ เพชรบูรณ์เท่านั้นเอาละอยากรู้และเริ่มต้นเล็กๆจากโรงครัวที่บ้านจนวันนี้เป็นธุรกิจใหญ่โตมูลค่าเกือบสามร้อยล้านเขามีวิธีการจัดการบริหารยังไงวันนี้ขอบุกเข้าไปดูการจัดการบริหารของเต้นแล้วก็เข้าไปดูการจัดการบริหารในโรงงานด้วยนะครับผม
ครับ ครับ ยินดีครับพี่น็อต
ไปเลยครับเพราะยืนตรงนี้ไม่ไหวแล้วครับหน้าชาหมดแล้ว
ครับ <chuckles>
เอาละครับตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในโรงงานของบ้านมะขามเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจุดเริ่มต้นของมะขามกว่า สามพัน ตันก็เดินทางมาสู่โรงงานนี้ส่วนใหญ่โรงงานที่ผมไป่จะใช้เครื่องจักรเยอะแล้วใช้คนลดจำนวนคนให้น้อยที่สุดทำไมทางบ้านมะขามยังให้ความสำคัญกับจำนวนของคนงานที่เป็นมนุษย์อยู่
ใช ฮะฮะ ครับ คืออย่างแรกเลยนะฮะวัตถุดิบมะขามเนี่ยต้องใช้ความพิถีพิถันในการแบบจัดการมากๆเนื่องจากแบบตัวเนื้อเขาเนี่ยจะมีความเหนียว
ครับ อืม
แล้วก็แต่ละฝักเนี่ยจะรูปร่างไม่เหมือนกันความสั้นความยาวไม่เท่ากันคือเรา
อ่า มันอยู่ธรรมชาติสร้างมาก็ต้องอย่างนั้น
ใช่แล้วเราไปเข้าเครื่องทำอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะลำบาก
ครับ
แล้วด้วยความที่เนื้อมันเหนียวเนี่ยอาจจะมีเปลือกมีอะไรติดบ้างเราต้องใช้คนในใช้คนมาช่วยทำงานเยอะใช้สายตาดูใช้มือ
อืม ครับผม
มาแบบคัดอย่าง
ต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการทำแหละ
คือผมเรียกว่าเป็นงานคราฟต์เลยเหมือนเป็นงานศิลปะเลย
อ๋อ เอาละครับมาดูผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากบ้านมะขามกันบ้างนะครับผมที่ว่ามีร้อยกว่า เอส เค ยู ด้วยกันนะครับผมอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ครับ ส่วนหนึ่งครับแค่ส่วนเดียว
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีขึ้นชื่อสร้างชื่อกับบ้านมะขามเราจะเริ่มต้นจากอันแรกของบ้านมะขามครับคืออันไหนครับผม
อันนี้สามชิ้นแรกเลยของตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงวันนี้เลยมะขามคลุกเสวย
อันนี้ ก็คือ มะขามคลุกเสวยนี่นะคุณพ่ออะไรทำ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้มะขามคลุกเสวยนี่มันใส่อะไรบ้างเนี่ย
ก็จะมีน้ำเชื่อมไอซิ่งอย่างอันนี้เป็นรสจี๊ดจ๊าดเราก็จะผสมพริกเข้าไปด้วย
นะ มีพริกจี๊ดจ๊าดอัน่นี้แหละอ่ะ
ใช อันนี้รสบ๊วยครับ
มะขามคลุกเสวยรสบ๊วยอันนี้อ่าแล้วก็อันนี้
ใช่ฮะ อันนี้ก็จะแบบหวานหวาน
หวานหวานอมเปรี้ยวนะ
ใช่หวานหวาน
เอาอะไรดี
ครับ
ลองกินผสมพริกสักหน่อยดีกว่านะ นี่แพ็กเกจจิ้งก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะนะฮะ
ฮะ ครับ
ไม่มีเมล็ดด้วย
ไม่มีเมล็ดนะฮะ
ตื่นเลยเหมือนกันเนาะอันนี้มีเผ็ดอืมอันนี้เผ็ด
ตื่นฮะ มีมีตื่นกว่านี้อีกครับพี่น็อต
เอ้ย อะไรอะไรตื่นอันนี้มีอะไร
เป็นมะขามเปรี้ยวแซ่บครับกับมะขามหวานแซ่บอันนี้จะเป็นขวัญใจของ
อืม
สาวๆแล้วก็นักเดินทางคนขับรถพวกนี้นะฮะ
อืมอันนี้ที่เราไปเห็นเมื่อกี้ ในโรงงาน
ใช่ใช่ใช่ครับ
ตัวนี้ที่บรรจุอยู่นะ
แบบดีไซน์ใหม่ด้วย
อ๋ออันนี้ดีไซน์ใหม่เลย
ใช่คือเราทำให้ถ้าพี่น็อตสังเกตคือมันจะใส่แก้วน้ำในรถได้ช่องแก้วน้ำอ่ะ
อ๋อเราคำนึงถึงผู้บริโภคจริงๆนะเพราะตรง่ไหนคนที่กินแบบว่าประเภทนี้ก็จะแบบว่าเดินทางไกล
ใช่ไหม ใช ใช่ครับ
ง่วงใส่ตรงที่วางแก้วน้ำของรถยนต์เนี่ยสามารถกินได้ตลอดเวลาอืมน้ำคือน้ำลายอยากกินเหมือนกันเลย <laughs> อันนี้เราก็มีฟอยล์กันไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม
ใช่ฮะ เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก ใช่ครับใช่ครับยืดอายุได้นานเหมือนกัน
เพื่อ ป้องกันความชื้นต่างๆนะฮะใส่ใจถึงขนาดที่ว่ามีซ่อมให้ด้วย
ฮะ มีซ่อมให้จิ้มด้วยเดี๋ยวมือเปื้อน
นี่นะฮะ
อ่า
จิ้มไปขับรถไป อืม
เปรี้ยวจริงๆ
เปรี้ยว ตื่นเลยเนี่ยอืม
หรือถ้าพี่น็อตคิดว่าเปรี้ยวเกินไปเนี่ยเราก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเป็นมะขามหวานแซ่บนี่ฮะอันนี้รสดั้งเดิมอันนี้รสบ๊วยอ่ะพี่น็อตจะลองรสดั้งเดิมก็ได้ครับ
อืม
เราจะทำจากมะขามหวานที่ชิ้นเล็กๆเนี่ยที่เราคัดออกมาเราได้ชิ้นเล็กๆเราจะมาคลุกแบบแซ่บๆเหมือนมะขามเปรี้ยวแซ่บเลย
อ่าฮะอืม ครับแต่จะไม่เปรี้ยวจะได้มะขามหวาน
เป็นมะขามหวานที่อมเปรี้ยว
อมเปรี้ยวนิดหน่อย
จะได้รสชาติครบเหมือนกันแต่ไม่เปรี้ยวมาก
อื
อ่าแล้วก็ไอ้ซองเขียวๆนี่ก็คือขายดีเบอร์หนึ่งเลย
ม อันนี้เหรอ
ใช่ครับเป็นมะขามคลุกสี่รสที่เห็นเราคัดกันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้นะฮะ
คือ อ่าฮะ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นสี่ห้าประเภทด้วยกันมีมะขามคลุกบ๊วยมะขามสี่รส
อันนี้มะขามอบแห้ง
อ่าครับเมล็ดบ๊วยอบแห้งนี่
อันนี้มะขามแช่อิ่มอบน้ำผึ้ง
แช่อิ่ม
แล้วก็มะขามหยีสามรสคือเราดีไซน์ให้มันเป็น
อ๋อ
ซีรีส์เดียวกัน
อืม
เป็นซองเล็กให้เหมาะกับ convenience store
เป็นซองเดียวกัน อ่าอันนี้ล่ะอันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ อันนี้เป็นมะขามแก้วน้ำผึ้งมะขามแก้วรสน้ำผึ้งนะฮะแปลว่าดีไซน์ออกมาดีนะฮะจริงๆไม่ใช่ฝักมะขามจริงๆแต่เป็น
ขอขอแกะดูได้ไหม เออนี่
packaging นะครับ
อ่าฮะ
อ่าซึ่งตัวนี้ก็ ประกวดมาได้รางวัลดีมาร์กด้วย
ดีมาร์ค
ในเรื่อง packaging design นะฮะ
เออนี่พอแกะออกมามันก็เหมือนเมล็ดมะขามที่อยู่ในฝักนี่ นี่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  นะฮะอ่าสินค้าทั้งหมดเหล่านี้อันไหนขายดีที่สุดในประเทศไทย
โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นชอบมากนะฮะ
จริงป่ะ
สั่งไปทุกเดือนทุกเดือนเลยเป็นกล้วยกรอบ
กล้วยกรอบ
ทอดกรอบเลยอันนี้
ทอดกรอบ
ครับ
แล้วก็ประกบข้างในเป็นยางมะขาม
ใช่เหมือนกับแซนด์วิชเลยฮะ
ลักษณะเป็นอย่างนี้นี่
ใช่
นี่เห็นไหมประกอบอันนี้อร่อยมากไอเดียของตัวนี้มาจากไหนครับ
อ่า เริ่มมาจากแบบทางชาวสวนที่ขายกล้วยอย่างเงี้ยฮะเห็นเราทำมะขามแล้วก็ไปได้ดีขายเท่าไหร่ก็หมดเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็อยากจะให้ช่วยเอากล้วยของเขาเนี่ยเออมาทำบ้างเราก็เอ๊ะเราก็บ้านมะขาม
ขายกล้วยด้วย อืม
เราจะขายกล้วย
อืม
มันก็ต้องเป็นบ้านกล้วยดิอะไรเงี้ย เออเราก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีให้มันมีมะขามเป็นส่วนประกอบ
อืม
ทีนี้ก็มาได้ไอเดียจากเอ่อเหมือนขนมปี๊บนะฮะที่เป็นไส้สับปะรดบิสกิตไส้สับปะรด
อืม อ๋อเออเออใช่ใช่อืม
อ่า เลยเอามาลองทำดูพัฒนาไส้มะขามกวนเนี่ย
อืม
เอามาลองแปะดู
อืม
ในสัดส่วนที่แบบมันเหมาะสมแล้วแหละหวานขนาดนี้ต้องมีกล้วยมาช่วยเบรกหน่อยนะไม่ให้มันหวานเกินไป
เออ อืมก็เลยได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา
สรุปแล้วก็ได้ความกลมกล่อมที่แบบสุดยอด
จุดเริ่มต้นของบ้านมะขามเนี่ยโอ้โหมันเรียกว่าเริ่มต้นจากติดลบเลยแล้วกันเนอะ
ใช่ครับใช่
เริ่มต้นธุรกิจนี้มันจริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ทำธุรกิจกับอาหารมาตั้งแต่ต้นถูกไหม
ไม่เกี่ยวเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่ทำอะไรมาก่อน
คุณพ่อเนี่ยเอ่อเป็นสถาปนิกนะฮะ
อืม
คือทำบริษัทรับเหมาตกแต่งภายในคอนโด
ครับ
หรือโครงการต่างๆอย่างเงี้ยฮะ
ก็เป็นธุรกิจที่ดีนะน่าจะมั่นคงด้วยมันเกิดอะไรขึ้น
ก็จริงๆก็ดีและมั่นคงนะฮะแต่พอพอมาเจอวิกฤตเศรษฐกิจตอนปี
ครับ
สี่สิบ นะครับ
ครับผม
ก็ทำให้ล้มลงไป
แล้วจากธุรกิจรับเหมาก่อสร้างตกแต่งคอนโดมันมากลายเป็นธุรกิจอาหารได้ยังไงตอนนั้นคุณพ่อได้ถามคุณพ่อมาว่าคิดอะไรถึงมาทำเกี่ยวกับมะขาม
คุณแม่
อืม
เป็นเอ่อเป็นคนที่เกิดที่เพชรบูรณ์นะฮะหล่มสักเลยซึ่งเป็นเมืองมะขามหวานอยู่แล้ว
ครับ อ๋อคุณแม่เป็นคนหล่มสักอ่าเอาของขึ้นชื่อของจังหวัดมา
ใช่คนหล่มสัก ใช่ใช่ใช่ฮะก็ตอนที่แบบว่างงานแล้ว
อืม ครับ
ก็มีการแบบไปเที่ยวไปเยี่ยมบ้านเกิดไปเยี่ยมอาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนคุณแม่ก็จะฝากซื้อมะขามเสมอเลยไปเพชรบูรณ์ต้องซื้อมะขามกลับมาฝาก
ครับ อืม อืม มันเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดแหละ
ใช่ใช่ใช่ก็ซื้อกลับมาสมมุติว่าสามโล
อืม ครับ
ก็จะทานได้สักครึ่งโลเพราะว่าเจอราเจอมอดแมลง
อ๋อ
แล้วพอเอามาทานเนี่ยเพื่อนคุณแม่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยมาแกะเปลือกแล้วก็บ้วนเม็ด
เออ
ไม่สวย
อ๋อมันไม่งามมันดูไม่งามเออคุณแม่ก็เห็นถึง
ไม่งามไม่งาม
pain point ตรงนี้
ใช่ก็เลยเห็น pain point แล้วว่าเออเราน่าจะเอาตัวเนี้ยมาแบบทำเป็นแบบรายได้พิเศษเริ่มจากการเอาให้เพื่อนๆแบบ test ก่อนว่า
อร่อยไหม
เนี่ยฉันทำมาอย่างเงี้ยดีไหมอร่อยไหมถูกใจไหม
ก็เป็นมะขามคลุกเสวย
ใช่
อ่า
ใช่ครับพอถูกใจก็เลยแบบปากต่อปากกันในออฟฟิศเรื่อยๆแล้ว
ครับ
เออเธอสั่งที่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
สั่งมาให้ฉันบ้าง
อืม
ก็เลยแบบค่อยๆขยายจากแบบในกลุ่มเพื่อนๆ
ครับ
จนด้วยความที่คุณแม่เนี่ยเป็นเอ่อเป็นเซลล์อยู่แล้วก็เลยมองเห็นโอกาสอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยในตลาดเราน่าจะไปวางขายที่ร้านนี้นะเอาไปเสนอดีไหม
ครับ
ก็ค่อนข้างโอเค
อืมได้ผลตอบรับที่ดีใช้เวลานานมากกว่าจะเข้าสู่ตลาด
ก็ค่อนข้างโอเคใช่
modern trade ได้สำหรับบ้านมะขาม
ประมาณหนึ่งปีฮะ
สำหรับคุณเต้นเองล่ะคุณเต้นเนี่ยก็เข้ามาบริหารได้สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
จริงๆคุณเต้นเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทำมาจะมาทำธุรกิจนี้ด้วยถูกปะ
ใช่ฮะไม่ไม่เคยคิดเลยแล้วเอาจริงๆที่บ้านก็ไม่ได้คาดหวังด้วย
เอ้าที่บ้านก็ไม่ได้คาดหวังให้มาทำนี้ด้วยเหรอ
เออเขาบอกอย่ามาทำเลยมันเหนื่อยอะไรเงี้ยฮะ
<laughs> เอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆคุณเต้นตั้งใจจะเป็นอะไรความฝันในวัยเด็กเลยฉันจะเป็นอะไร
คือด้วยความที่แบบคุณพ่อเป็นสถาปนิกก็จะเห็นแบบเอ้ยโหแต่งตัวเท่ว่ะ
ครับ มันเท่
วาดรูปอะไรเงี้ย
อ่าทำงานในห้องแอร์
ใช
อ่าอุป่กรณ์เยอะดี
เออ ก็เลยแบบก็มีคุณพ่อเป็นไอดอลตั้งแต่นั้นมาเขาก็สอนวาดรูปเราก็
ครับ
เหมือนก็คงมีพันธุกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบอ่าวาดรูปได้แบบดี
อืมสายเลือดสายเลือด ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยคิดว่าสายของเราเนี่ย
อ่าฮะ
จะต้อง เป็นเรื่องดีไซน์หรือเป็น artist เป็นอะไรประมาณเนี้ยฮะอย่างปอตรีผมก็เรียนที่พอช่างซึ่งซึ่งเป็นสถาบันที่เป็นโรงเรียนศิลปะ
อืม ครับ อืม
อยู่แล้วแบบ pure
ชัดเจนเลยเพราะช่างนี่สร้างศิลปินเยอะมากเลย
มากๆ ชัดเจน ครับใช่
คือจะไปสายนี้เลย
ใช
ไม่เอาธุร่กิจเลย
ไม่เอาธุรกิจเลยแต่แต่ก็ไปเข้าเรียนในสายของเอ่อออกแบบภายใน
อืม
เพราะว่ามันก็มีความเชื่อมโยงอะไรที่เกี่ยวกับคุณพ่ออยู่ที่ทำสถาปัตย์ก่อนที่จะมาช่วยที่บ้านเนี่ยเราทำงานเป็น
อืม คุณพ่ออยู่แล้ว
freelance interior
อ่าก็ได้ยึดถืออาชีพที่เราชอบเลย
ออกแบบบ้าน ใช่แล้วก็พบว่ามัน เราก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นคือมันไม่ได้
เอ้า
art ขนาดนั้นคือมันมี process อื่นๆที่ค่อนข้างใช้เวลา
พอมันมีความเกี่ยวข้องกับคนละมันเริ่มยุ่งยากขึ้นแล้ว
ใช่ใช่ฮะ
<laughs> มันไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้แล้ว
ใช่ฮะคือไอ้ระหว่างที่ทำงานเนี่ยเราก็พบว่าเอ้ยมันมีสิ่งที่เราชอบมากกว่านี้
คือ
ซึ่งก็คือเป็นการทำธุรกิจอะคือตอนที่เราออกแบบให้เขาอะคือไม่ได้คิดถึงแต่เรื่องตกแต่งเรามีจินตนาการว่าเฮ้ยโหมันน่า
อืม
renovate เอ้ยมี business model แบบนี้นะ
อืม
มันน่าจะทำแบบนี้ลูกค้าชอบนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันนอกเหนือจากการออกแบบแล้วมันเป็นเรื่องธุรกิจเป็นเรื่อง marketing เป็นเรื่องอะไรต่างๆ แต่ว่าพอมองย้อนกลับมาที่บ้านอะมันก็มีอะไรที่ดูพัฒนาได้อีกเยอะเลยอะแทนที่เราจะเอาแรงเอาความรู้เราไปทำให้คนอื่นอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็คิดว่าเออเรามาปรับปรุงตรงนี้ดีกว่ามาพัฒนาตรงนี้ดีกว่า
อืมวันที่เดินมาบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าเอาล่ะผมจะกลับมาทำงานที่บ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่ว่าไงบ้างต้อนรับมาหรือว่าเฮ้ยไม่เอาไปทำอย่างอื่นไปอันนี้มันเหนื่อย
ก็ต้อนรับ
อืม
ต้อนรับฮะคือลึกๆอ่ะเขาคาดหวังแต่เขาก็ไม่พูด
เออ อืม
อืม
ให้ตัดสินใจเอง
ใช่
วันที่เราเดินทางกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านที่เราเห็นว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันสามารถพัฒนาได้เนี่ย
อืม
สิ่งแรกเราเริ่มพัฒนาสินค้าของบ้านมะขามคืออะไร
คือการปรับปรุงระบบเรื่องการขายผมก็คิดว่าเราก็น่าจะมีไม่กี่ทางนี่ที่จะเพิ่มยอดขายเพิ่มจากช่องทางเดิม
อืม
หาช่องทางใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็เริ่มจากช่องทางที่มีก่อนก็คือการเข้าไปพบลูกค้าทุกคนเลยเพื่อแบบไปฟัง
อืม
feedback ว่าเราจะพัฒนาต่อยังไงได้บ้างให้ขายดีขึ้นกับคุณนะใช่
สิ่งที่ปฏิวัติครั้งแรกของบ้านมะขามที่เป็นฝีมือคุณเต้นเลยวันนั้นปฏิวัติได้คือ
จริงๆแล้วก็ใช้เวลามานานพอสมควรกว่าจะ rebranding ได้เพราะว่าแบรนด์เราก็อายุมากพอสมควรนะวันนั้นประมาณสิบห้าปีใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่เคยเปลี่ยนโลโก้เลย
อืม
ไม่เคยเปลี่ยน packaging เลย
ครับ
พยายามยื้อกันอยู่นานว่าแบบอยากจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยจนพอมันใช้คำพูดอย่างเดียวอะมันไม่ได้ผมก็เลยออกมาเปิดอีกบริษัทหนึ่งเลย
อ่ะภายใต้บริษัทคุณพ่อแม่
ไม่เปิดอีกบริษัทหนึ่งเลยเพื่อทำสินค้าบางอย่างขึ้นมาว่าพิสูจน์ว่าไอการทำ ดีไซน์แบบนี้การทำ branding แบบเนี้ย
เออ
มันได้นะ
มันสามารถเพิ่มยอดขายได้จริงๆ
จริงๆครับ
แล้วพอทำได้สำเร็จคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็สบายใจอะว่า
อืม
เราเวลาแบบถ้าถกเถียงกันเรื่องดีไซน์หรือ marketing โอเคเขายอม
ทีนี้ยอมแล้ว
ยอม
สร้างความมั่นใจแล้ว
จบไม่งั้นพูดเท่าไหร่ก็มันไม่มีรูปธรรมไม่มีภาพอะไรให้เขา
ว่า เออมีแต่ทฤษฎีแต่ปฏิบัติแล้วมันไม่ส่งผลมันก็ไม่มีใครเชื่อเพราะฉะนั้นง่ายสุดเดี๋ยวทำให้ดูพ่อ
ใช่ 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 ใช่คือไอเนี้ยมันเกิดมา ต้นเรื่องมาจาก packaging เนี่ยจะดีไซน์เปิด window หรือปิด window
อ่า
เพราะผมเชื่อว่าปิด window ก็ขายได้
อ่าแต่คนรุ่นเก่าว่าคุณต้องโชว์สินค้าเขาจะได้เห็นสินค้าข้างในก็ไม่ได้ผิดอันนั้นก็ไม่ได้ผิดอืม
ไม่ได้ ซึ่งถูกนะครับเขาก็ถูก ใช่
ทำไมตอนนั้นถึงมีความเชื่อว่าต้องปิด
ผม คนรุ่นใหม่อ่ะบางทีเขาอาจจะสน information อย่างอื่น
อืม
มากกว่าที่จะดูเนื้อสินค้าละ
อืม
เออผมก็คิดว่าถ้ามี character อย่างเงี้ยอยู่บนซองใหญ่ๆอ่ะโดยที่ไม่ต้องรู้ว่าเป็นอะไรเลยเขาก็จะหยิบมาดูก่อนแล้วก็มาอ่านอีกทีว่ามันคืออะไรอันเนี้ยเราก็ได้เปรียบแล้วเขายกของเราขึ้นมาแล้วนะ
อืม อืมสนใจที่แพคเกจจิ้งก่อนหยิบขึ้นมาดูก่อนว่ามันคืออะไร
ใช่ คือมันเป็นแบบ silent salesman คือมันขายตัวมันเอง
อ๋อถึงเขาบอกเลยว่าไอ้ความสำคัญของ
ฮะ
packaging เนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะมันคือ การขายทุกอย่างอยู่ที่หน้า packaging เลยต้องเห็นต้องเข้าใจและตัดสินใจได้เลยในทันทีที่เห็น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่คุณเต้นทำเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
เป้าหมายในอนาคตครับของบ้านมะขามที่คุณเต้นมองไว้เรามองเป้าหมายบ้านมะขามนี่ไปขนาดไหน
ผมก็จะ base จากวัตถุดิบมะขามหวานเลยซึ่งมันไม่มีคู่แข่งในโลกนี้เลย
อืม
ผมก็มองว่าเราทำไมเราจะไปอยู่เป็นแบรนด์ระดับโลกไม่ได้
เออ
เออผมก็มองว่าบ้านมะขามเนี่ยจะต้องออกไปสู่ตลาดโลกให้ได้ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งไม่ว่าสินค้าใดสินค้าหนึ่งแต่ต้องมีมะขามเป็นส่วนประกอบ
อืม อ๋อนี่คือเป้าหมายในอนาคตอันใกล้นี้เลย
อ่าใช่ตั้งใจสร้างชื่อให้มะขามไทยด้วย
ให้ไปสู่ตลาดโลกให้ได้โอ้ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะเพราะถือว่าเป็นแบบว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติเลยนะถ้ามะขามไทยสามารถเดินทางได้ไปทั่วโลกได้จริงๆอย่างที่คุณเต้นตั้งใจเอาไว้นะครับ
ใช่ครับใช่ ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะ ฟังเรื่องราวของคุณเต้นมาแล้วเห็นคุณเต้นเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเองหรือว่าการที่ทำธุรกิจสานต่อจากครอบครัวนะครับผมวันนี้อยากให้คุณเต้นเนี่ยให้กำลังใจ นักธุรกิจ smes ของเรานะครับที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในตอนนี้ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้กับนักธุรกิจ smes ทุกท่านนะครับ ก็ท่านใดที่เจอปัญหาอยู่ช่วงนี้ ก็ขอให้สู้ๆนะฮะ ถึงเราจะล้มบ้าง ก็ลุกให้ไวใช้ข้อได้เปรียบของการเป็นคนตัวเล็กนะฮะ ลุกขึ้นมาทำต่อเต็มที่ครับผม เราก็อย่าหยุดเรียนรู้ที่จะพัฒนานะครับ มีประสบการณ์ที่ล้มมาแล้ว เราก็เอามาปรับใช้ เราจะเก่งขึ้นฮะ ความสำเร็จจะเป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ คุณจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปแน่นอนครับ
หากไม่ก้าวหน้าก็แปลว่าคุณกำลังถดถอย เพราะฉะนั้นจงอย่าหยุดพัฒนาและก้าวเดินต่อไป อีลอน มัสก์